ที่เนี่ยคุ้มกันแน่นหนาเราไม่มีทางหนีออกไปได้หรอกนอกจากว่ามึงมี
แผนที่
พ่อตายซับซ้อนขนาดนี้กูจะหนียังไงวะ
เจ้าวันนี้มีนักโทษชายสองคนทำการหลบหนีออกจากเรือนจำ
กูจะไปตามหาเพชร
เราสองคนกูว่าไม่พอเราต้องรวมทีมเพิ่ม มึงต้องมาช่วยวางแผนขโมยเพชรให้กับพวกกู
ผมล้างมือแล้วพี่
ไม่ได้เจอพี่ตั้งนานนี่ยังไม่แตกคออีกเหรอเคยเห็นมีสามหมูตลกจะตายมันดูแบบเข้ากันอะ แต่ว่าสองก็โอเคเนาะ
คนที่ต้องสงสัยว่าจะเอาเพชรไป มีทั้งหมด3คน คนแรกจียอน
เพชรอยู่ไหน ยอนจัดการมัน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คนที่สองแจ็คแฟนฉัน
เราต้องแก้ผ้าพี่แล้วซอมบี้จะไม่ได้กลิ่นตัวเราเลย
เดี๋ยวจะซี่ทำอะไรอะ
แก้สิ
คนสุดท้ายมาริโอเมาเลอร์
หัวใจดวงเล็กๆของผมผมมอบให้คุณคนเดียว
เฮ้ยพี่เพชรกูอยู่ไหนไม่มีเพชรไอ้เหี้ยเพชร
ไอ้เตี้ยเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะกูเกลียดงานแผ่นดินกูบอกกันใช่ไหม
ไอ้นี่มิกกี้เหรอติดต่อยเมาส์
รักไอ้เมามากทำไมไม่เอามันมา อีไอ้กอบไอ้สัตว์ พี่ดาวกับผมพี่ได้ยังไง ไอ้เตี้ยมึงตาย เซียวเออร์
กลัวข้าวมันไก่
ขายบะหมี่
งั้นกลัวบะหมี่ไก่
บะหมี่หมูแดง
เฮียแตกปะเนี่ยแน่นๆตาไหลภาคเลยงั้นกูไม่กินละ
ไม่กินก็ไปนั่งที่อื่น
ชามละกี่ตำลึง
ใส่กวางตุ้งไม่ได้แต่ตำลึง
ถามอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์